ทุกคน vision board คือได้ผลจริงเริ่ม
นี่คือ vision board ของแบมปีที่แล้วทุกคนดูแล้วนี่คือปัจจุบัน
แบมแค่ใช้ชีวิตตาม vision board ที่วางไว้เลย
ชีวิตเปลี่ยนได้จริงๆ ทุกคนแบมก็เลยจะมาสอนทุกคนทำด้วยปีหลังก็ยังทันไปค่ะนี่คือตัวอย่างของ
ครึ่ง ค่ะ
vision board นะทุกคนอันดับหนึ่งคือหารูปหุ่นที่เราอยากได้แล้วก็หารูปกิจกรรมที่ทำให้หุ่นเป็นแบบนั้นอย่างของแบมก็พิลาทิสโยคะควบคู่กับทานอาหารที่มีประโยชน์ครบทุกมื้อโดยเฉพาะมื้อเช้าเพราะเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดหลังจากนั้นก็นำรูปทั้งหมดมาเรียง
ก่อน
เสร็จแล้วก็ตั้งหน้าจอไว้เลยแล้วใช้ชีวิตตามเช้านี้แบมมีไปเล่นพิลาทิสรู้ตัวเลยว่าไม่สามารถกินข้าวเช้าแบบหนักๆก่อนไปได้เพราะว่าจะอิ่มเกินก็เลยเลือกชงเนตวิต้าที่ซื้อมาจากเซเว่นนะคะ
อย่าง ก็
อันนี้คือกินรองท้องก่อนเลยแค่นี้แต่กินแล้วมีแรงจริงทุกคนไม่จ้อจี้คือซองเดียวแบบอยู่ท้องพอเนตวีต้าเขามีไฟเบอร์สูงถึง
เห็น
ห้าพัน มิลลิกรัมแคลน้อยมากทุกคนแค่ร้อยแคลเองแล้วก็ยังได้ประโยชน์ต่างๆจากพวกธัญพืช
แต่
whole grain ด้วยได้สารอาหารทุกเช้าแน่นอนอร่อยมากกินจนหมดคืออยู่ท้องเลยมีแรงเล่นพิลาทิสหลังเล่นพิลาทิสเสร็จนะทุกคนแบมทำงานต่อได้แบบไม่ออกมาใส่ใจสุขภาพกันทุกคนไม่ต้องรอให้จบปีเริ่มตอนนี้ก็ยังไม่สายสุขภาพดีรองท้องด้วยเนสวีต้าทุกเช้ากันค่ะทุกคนสำคัญตอนนี้เนสวีต้าแพ็คห้าลดราคาจาก
คือ แล้ว กับ มา ที่
สี่สิบแปด บาทเหลือ สามสิบสอง บาทคุ้มมาก เจ็ด วันเท่านั้นที่เซเว่นอีเลฟเว่นไปตำค่ะ